สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มโดยมีใจความว่า คนน่าสงสัยสุดกับถูกมองข้าม ตามข่าวจริง เด็กน้อยแก๊งจำปาบอกเห็นชายเสื้อส้มมาอุ้มน้องไป แล้วคนที่โดนเพ่งตอนนั้นลบรูปในเฟซที่ใส่เสื้อส้มออกหมด ถ้าคุณไม่ทำลบทำไม ไหนจะของที่หล่นแถวที่เกิดเหตุอีก แหวน ถุงมือ คนที่เข้าข่ายสุดก็ตอบค้างๆคูๆ แทบไม่มีความน่าเชื่อถือ แถมลบรูปต่างๆที่ใส่แหวนออกหมดทุกรูป อืม เราก็แค่สงสัยนะคะ จากที่ตามข่าวแล้ว เขาก็คือคนใกล้ชิดสุด แล้วไทม์ไลน์ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็ไม่ชัดเจนด้วย แต่โดนมองข้ามซะงั้น แถมที่มีการบอกว่าออกนอกพื้นที่ไปต่างจังหวัด ปลายทางบอกไม่เห็น อืม แต่ก็ดันเงียบอีก ที่ตามข่าวมาสงสัยสุด คือพี่น้องคู่นี้ล่ะ เพราะทั้งความรู้ในการทำลายหลักฐานทุกอย่าง ชาวบ้านไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นค่ะ ถ้าชาวบ้านทั่วไปทำแค่สงสัยนะคะ ย้อนกลับไปดูข่าวเก่า ไหนจะประกาศตามหาน้อง หายอีก มันน่าสงสัยไปหมดเลย แต่ทำไมประเด็นแรกๆเงียบกริบ ตั้งแต่มีการประชุมกันภายในครอบครัว ซึ่งขาดพี่สาวคนโตอยู่ อยู่ๆประเด็นดันกลายเป็นครอบครัวที่ไม่ร่วมประชุมในวันนั้น โดนมอบตำแหน่งผู้ต้องสงสัยจากผู้สูญเสียทันที เรื่องคดีเลยยาวไกล ยึดจนคนทั่วประเทศรู้จัก ชื่อชาวบ้านเกือบทุกคนในหมู่บ้านกกอก ไหนใครคิดเหมือนกันมั่งคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ถึงว่าสิคะ เราจะหาความยุติธรรมได้ที่ไหนคะ เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ แปลกใจตรงมีคนเห็นชายใส่เสื้อส้ม แต่ไม่มีใครจำบุคลิกลักษณะได้เลยเหรอ ว่าเป็นใคร ถ้าเป็นคนที่คิดว่า ก็น่าจะจำกันได้ เด็กแก๊งจำปา ก็โตโตกันแล้ว ก็น่าจะจำได้นะ เราคิดว่านะ แปลกตรงไม่รู้ว่าใคร รู้เบาะแสก็บอกเขาไปเถอะ เงินรางวัลนำจับเยอะนะเออ มันก็มองได้หลายมุมจริงๆค่ะ สมัยนี้ อยากเดาใจ คนคิดดูจากชาวบ้านทั่วไป เป็นหนี้เป็นสิน พอน้องเสียชีวิต พี่สาวมีทุนไว้เรียน แถมย้ายจากรัฐไปเอกชน ความเป็นอยู่ผิดหูผิดตาไปเยอะเลยค่ะ ดูจากใช้วัตถุต่างๆ มันดูหรูหราเกินไป จากเดิมค่ะ ที่ได้จากเงินบริจาค ชั่วที่สุดคือจ้องจะเอาลุงให้ได้นี่ล่ะ ชั่วจริงๆ ลุงก็นะ ไม่รู้จะจำหรือเปล่า คนถัดไปบอกว่าสงสัยจุดนี้เหมือนกัน ไม่หาคนทำให้น้องเสียชีวิต จะหาแบะแบะอย่างเดียว คนถัดไปบอกว่าใช่ค่ะ คาใจจุดนี้ค่ะ เส้นใหญ่ค่ะ เรื่องนี้ก็เลยเงียบ เศร้าที่สุดเลยนะงานนี้ ขนาดคุณสุภาพ คลี่ขจาย ยังทนไม่ไหว เชิญผู้ใหญ่ผู้รู้มาสัมภาษณ์ เรื่องจับแพะ แต่จับไม่ได้ เพราะคนสงสารแพะ คอยช่วยเหลือ และสื่อมันเร็ว หลอกไม่ได้ คนถัดไปบอกว่าจริงค่ะ คิดเหมือนกันเลย ตำรวจอีก สงสัยค่ะ สงสัยจริงๆเลยงานนี้ คิดตรงกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คิดเหมือนกันเลย ทำไมประเด็นนี้ถึงเงียบ จ้า ขอให้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ เรามั่นใจ ไม่กล้าจับแพะ เก่งที่สุดก็แขวนคดี คนถัดไปบอกว่าอย่าได้กังวลไปเลยค่ะ มั่นใจประหารยกครัวเลยค่ะ แล้วก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเช่นกัน มีข้อความอย่างน่าสนใจ ดังต่อไปนี้ค่ะ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ วิเคราะห์หาผู้กระทำความผิด มีสองลักษณะครับ หนึ่ง มีผลลัพธ์แล้วค่อยหาสาเหตุ เพื่อให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ เรียกว่า ตั้งธงผู้กระทำผิด ซึ่งตามทฤษฎีจะไม่ใช้ สอง สาเหตุการเสียชีวิต แล้วค่อยดูว่าผลลัพธ์แบบไหนที่จะสอดคล้องกับสาเหตุ วิธีนี้จะได้คนผิดตัวจริง แต่ทางปฏิบัติไม่นิยมใช้ ซึ่งการดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ ตำรวจฝ่ายสืบสวน ลงพื้นที่ปฏิบัติแล้วปักใจ หรือมีเหตุจูงใจ ให้เชื่อว่าลุงพลเป็นผู้กระทำผิด แล้วค่อยหาหลักฐานต่างๆนานา ให้ชี้ชัดว่า ลุงพลลงมือกระทำ ซึ่งผ่านมาจะเกือบห้าเดือนแล้ว ยังหาหลักฐานไม่ได้ มีความพยายามสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จ เพื่อให้สอดคล้องกับไทม์ไลน์ของลุงพลฝ่ายเดียว สุดท้ายก็แถลงความคืบหน้าของคดีตามที่ทุกคนทราบ คือพักคดี แต่ไม่หยุดสืบคดี ยังไม่หยุดสร้างหลักฐานเพื่อที่จะให้สำลิดผลตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก การเสียชีวิตของน้องตำรวจวิเคราะห์ตามแนวทางที่หนึ่ง แต่ถ้าตำรวจใช้การวิเคราะห์รูปคดีตามแนวทางที่สอง ตามหลักสากล แนวทางสืบสวนน่าจะออกมาแบบนี้ คือ หนึ่ง พยานวัตถุก็ต้องทำทุกอย่างและทุกทาง คือทำทุกมิติ ซึ่งไม่น่าจะหลงเหลือร่องรอย เพราะถูกทำลายหลักฐานเกือบหมด จากการรีบเผาศพน้อง และเผาทุกอย่างที่เป็นหลักฐาน ซึ่งปกติไม่ต้องรีบทำขนาดนั้น เพราะหลายคดียังเก็บศพไว้จนกว่าจะได้ผู้ร้าย สอง พยานบุคคล ซึ่งสามารถกระทำโดยการสอบปากคำบุคคล ทุกคนที่เกี่ยวข้อง และต้องให้ความสำคัญกับคำให้การทุกคนด้วย จะไม่ตัดพยานคนใดคนหนึ่งออก และต้องวิเคราะห์จากคำให้การของพยานทุกคน ว่าใครที่ให้การวกไปวนมา ไม่อยู่กับร่องกับรอย หรือให้การเท็จ ต้องจับพยานคนนั้น ในข้อหาให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่ ถ้ามีการจับพยานที่ให้การเท็จ เราก็จะได้ข้อมูลที่แท้จริงจากทุกปากคำของพยาน แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้สอบสวนต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าจากปากคำของพยานมีใครบ้างที่สามารถสอดคล้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ได้ สรุปถ้าตำรวจสืบสวนและสอบสวนดำเนินการวิเคราะห์การเสียชีวิตของน้องแบบหาสาเหตุการเสียชีวิต แล้วค่อยดูว่าผลลัพธ์แบบไหนที่จะสอดคล้องกับสาเหตุ ป่านนี้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงได้แล้ว ขนาดผู้คนในโซเชียลยังรู้เลยว่าใครเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แต่ทำไมตำรวจจุดจุดจุด อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ